ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5%อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม EAFC24 และเกมมือถืออื่นๆอีกเช่น fcmobile NBA ราคาถูกกว่าเติมเองโคตรเยอะ ปลอดภัยแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ Over Top Up Black Eagle ครับ จัดไปครับ Black Eagle โอ้โหคลิปเปิดไวจังวะ โอ้โห ไอ้เหี้ย สภาพ จัดไปครับได้เด็กเฮียจัดไป เอาหน่อยไว้ได้เด็กเฮีย โอ้โหไอ้เฮียมิลิโต้ซ้ำไอ้เฮีย ไอ้เฮียขอบคุณครับ ไอ้มันกระตุกจังวะ จัดไปครับ PPX จัดไป เอาหน่อยเว้ย อุ้ยเฮียตกใจ
วันเสาร์หน้าพี่ไปไหนไหมครับ
เอ้ยได้เบอร์บาตอฟ2เวอร์ชั่นครับผมขอบคุณครับเบอร์บาตอฟ2เวอร์ชั่นครับผม
วันเสาร์หน้าพี่ไปไหนไหมครับ
วันเสาร์หน้าพี่ไปไหนไหมพี่ไปครับอันไหนๆก็มาแล้วแวะหน่อยแล้วกันครับวันเสาร์หน้าพี่ไปครับเพราะว่า วันเสาร์แต่งตัวจากบ้านออกตัวจากลาดพร้าวพอไปถึงปิ่นเกล้าก็ขึ้นไปดูลิง น่าสลดจริงๆที่เห็นเจ้าคิงคอง มันล้ำลองลิงคิงคองลิงคิงคองนี่แหละลิงนี่แหละลิงจริงจริงลิงคิงคองลิงคิงคองนี่แหละลิงนี่แหละลิงจริงจริงลิงคิงคองลิงคิงคองนี่แหละลิงนี่แหละลิงจริงจริง โคตรเอาอ่ะโกโดฟุกจัดไปครับสองซองเลยว่ะโกโด เอาหน่อยเว้ยโกโด เอาหน่อยเว้ยมึงต้องมาแล้วล่ะสองซองครับโกโด เอาหน่อยเว้ย เดี๋ยวแค่โกโดเยสได้แม็กมานามานก็โอเคนะแม็กมานามาน UCL โอเคครับโอเค แม็กมานามาน UCL โอเคโอเคผมว่าใช้ได้ครับใช้ได้ครับ ผมว่าแม็กมานามานดีกว่าไอ้ดีไม่ดีครับผมว่าแม็กมานามานดีกว่า ไม่รู้นะแล้วแต่มึง <laughs> ขอบคุณครับ อีกซองนึงครับไปโกโด โคตรทุน60,000เย้ไอ้เหี้ยชนะไอเดอร์ชาว จัดไปครับไกด์จัดไปครับ จัดไป จัดไปครับไกด์ เอ้ยเฮียได้เบอร์บาตอฟดูดบอลซองครับผมไอ้เฮียขอบคุณครับ ไอ้เฮียสภาพ จัดไปครับธนวัฒน์จัดไป มาวะธนวัฒน์ เอ้ยเฮีย สภาพ จัดไปครับน้องนี่ฮี จัดไปครับโอ้ยเสียงเพลง จัดไปครับน้องนี่ฮี น้องนี่ฮี น้องนี่ฮีมีค้างเล็กน้อยครับแบบเน็ตทรูน้องนี่ฮี ขอบคุณครับ น้องมอสจัดไปครับน้องมอสจัดไปเอาหน่อยเว้ยน้องมอสอย่ายอมแพ้ครับน้องมอสจัดไป เดี๋ยวส่งให้ครับแป๊บนึง ได้ครับ PS เดี๋ยวผมเปิดเครื่องไปแป๊บ มาครับน้องมอส เย็ดไอ้เหี้ย rate ดีครับ rate ดีขอบคุณครับไอ้เหี้ยแพ็คที่นี่ไม่มีใครได้ด้วยครับเตอร์เติ้ลซ่ามา จัดไปครับเตอร์เติ้ลซ่าจัดไป มาครับเตอร์เติ้ลซ่า มาว่ะเตอร์เติ้ลซ่า เอ้ยไอ้เหี้ยแตกทุกคนในสัตว์ไอ้เหี้ยขอบคุณครับแตกแม่งให้หมดไอ้เหี้ยขอบคุณครับอันนี้ของ A ครับผม จัดไปครับ A จัดไป ได้ครับเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับ50ทัวร์ไม่ต้องเลยไอ้เหี้ย มาครับ PS เปิดเครื่องแล้วครับรอแป๊บ จัดไปครับ A เยสไอ้เหี้ยได้ฟอร์ลันว่ะดีโอโก้ฟอร์ลันครับผมไอ้เหี้ยขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ จัดไปครับได้เด็กจัดไปไม่มีใครได้ตัวดีทั้งนั้นแหละไอ้เหี้ย ได้ครับ ไอ้เหี้ยได้เจอซี่ดูเด็กไม่ได้ดูผู้ใหญ่ครับขอบคุณครับไม่มีใครได้ตัวเหี้ยอะไรเลยเหี้ย ของจัดไปครับลิงคิงคอง2ซองจัดไปครับ ซองบัคผมยังไม่ได้เหมือนกันครับ2ซองจากลิงคิงคองครับผมลิงคิงคอง ลิงคิงคองฮีโร่ชาวบ้านไอ้เหี้ยอีกซองหนึ่งครับ อีกซองหนึ่งครับ ชาวบ้าน8เลยไหมชาวบ้าน8เลยไหม ชาวบ้าน8ตัวล้วนไอ้สัตว์ที่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มาครับมาอันนี้ของ WPN ครับจัดไป มาได้ครับ เอ้ยไอ้เหี้ยได้ปลาแป้งกับโจโฮไอ้เหี้ยขอบคุณครับ มาครับน้องมอสจัดไปครับ จัดไป มันจะไม่มีใครได้ตัวดีสักคนก็ให้มันรู้ไปครับไอ้เหี้ย มาหน่อยเว้ย น้องมอส น้องมอส เอ้ยดินาตาเล่ว่ะเฮ้ยไม่แย่ไม่แย่ ไม่รู้ได้ใช้หรือเปล่าแต่ไม่แย่แน่ครับไอ้เหี้ยไม่แตกแน่ตัวนี้ไอ้เหี้ยขอบคุณครับผมครับ ไม่แตกคนแรกไอ้เหี้ยตัว200,000ก็ต้องดีใจ เดี๋ยวเคโชว์สลับจอแบบรวดเร็วครับไอ้เหี้ยจัดไปครับโชว์สลับจอแบบรวดเร็วเกกาเคดิครับ จัดไปครับ เย้ไอ้เหี้ยได้โซคาแจ๊ไอ้เหี้ยแต่เลือกเขเบลอครับอีกซองนึงครับ อีกซองนึงจัดไปครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวนะไอ้เหี้ยได้เขเบลอเมื่อกี้เลือกโซคาแจ๊ก็ดีอยู่แล้ว มาครับน้องไก่มาครับจัดไปครับน้องไก่จัดไป รีบเปลี่ยนเรื่องจากมุกส้นตีนเมื่อกี้เถอะจัดไปครับน้องไก่ มาวะน้องไก่ เอ้ยได้ลูชิโอว่ะ rate ดีครับ rate ดีได้ลูชิโอครับ rate ดีครับไอ้ใครอยากได้ลูชิโอรีบทำครับ rate ดีครับไอ้เหี้ยขอบคุณครับ นี่ของ19 TN จัดไปครับ ขอให้โชคดีครับลูชิโอจงมาครับ ลูชิโอ เอ้ย rate ดีครับได้ขำโปรดไอ้เหี้ยขอบคุณครับขำโปรดขอบคุณครับ จัดไปครับสายฟ้าจัดไปครับอุ้ยจอยกับล่วงจัดไปครับสายฟ้าเอาหน่อยเว้ย โอเคเขย่ายับเขย่ายับแพ็ค เอ้ยได้เขเบอร์ครับเขเบอร์กับมอเรียนเตสครับไอ้เหี้ยขอบคุณครับ ควรดีใจเหรอวะไอ้เหี้ย เออเธอท่านตอบได้แหละครับถ้าพิมพ์มาแต่ในเพจจะไม่ไวกว่าเลย มาเปิดแพ็คก่อนครับมา ถึงเวลาสมควรแล้วครับมา ของน้องกอครับมา ขอให้โชคดีครับน้องกอน้องกอมีชิโนล่าแล้วมีเตเวสแล้วมีเวลลี่แล้วขอลูชิโอ ไม่ก็ มีใครอีกวะเฮียชไนเดอร์ UCL ไป น้องกอ โอ้โหกูเต้นยับแล้วครับเฟ้นไอ้สัส กอมปานีก็ได้ กอมปานีก็ได้ ตัวแรกครับ ไม่มี intercept ไม่มี ช่องสองก็ไม่มีครับ เดทบอลเงินไว้เฮีย ลองบอลเงินโหกากแน่นอนครับ โอ้โหไอ้เฮียอย่างระยำอะใครเนี่ยโอ้โหนาคาตะไอ้ ตัวที่สองครับ สภาพไอ้เหี้ย โอ้โหช่องแรกไม่มีเหมือนเดิม โอ้โห โอ้โห พีที มีชิปช็อตทอง ตัวที่3ครับ ไม่มีปลาไก่เฮีย สไลด์ทองเหรอ ใครวะ วิเพชรพาร์ทโอแบติกแอนติซิปาติใครวะเนี่ย ลีเซ่เหรอ สองควิกใครวะเนี่ย ไอ้เฮียลีซ่าลาซูไอ้สัตว์ และ โอ้ไม่มี โอ้โหไอ้เฮียสภาพ ไอ้เฮียดูดบอลทองเบอร์เบอร์ตอฟไอ้สัตว์ คือมาปุ๊บ ไม่ต้อง
ไม่มีไรรัก
อย่าลืมนะครับฝากเป็นกำลังใจกันคนละ1ไลค์ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะแล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผม 3 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า